สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาววันอังคารนะคะวันนี้เป็นการพยากรณ์ดวงรายปักษ์นะคะคุมเนื้อหาแต่วันที่1กรกฎาคม ถึง15กรกฎาคม2564นะคะขออนุญาตสับไพ่เปิดดวงให้กับชาววันอังคารดวงภาพรวมนะคะ ชาววันอังคารคุณได้ไพ่3ถ้วยขึ้นมาเป็นไพ่เฉลิมฉลองเป็นไพ่ของความ ได้รับความร่วมมือ ไพ่ดีนะขยายด้วยไพ่ตำแหน่งการเงินเป็นไพ่ราชาดาบนะคะไพ่สตาร์ ไพ่1ถ้วย ไพ่เดอะซัน ดีมากเลยนะ ไพ่8เหรียญ ไพ่9ดาบ ไพ่ราชินีดาบ ราชินีเหรียญไพ่ดีวิล ไพ่ดีแต่เหมือนมีปัญหานะคะ ไพ่7ถ้วย โอเคไพ่ตำแหน่งสรุปเป็นไพ่เดอะชาริออตนะคะ ที่ต้องบอกว่ามีปัญหาเพราะว่าไพ่นั่งทับไพ่9ดาบนั่นเองนะคะ ไพ่3ถ้วยพอเป็นไพ่เฉลิมฉลองก็จริงนะคะ พอมีไพ่9ดาบขยายอยู่และราชาดาบ ประเด็นแรกเลยอาจารย์มองอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความรักเพราะตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งคู่นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของรักซ้อนรักสามเศร้านะคะเหมือนเป็นคู่กรรมกันเลยกรรมะเป็นดีวิลด้วยสามารถขยายไปถึงกันได้นะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เหมือนกับว่า นะคะชาว วันอังคารเนี่ย มีความรู้สึกว่า มันนิ่งอ่ะมันไม่พัฒนาอะไรอย่างเงี้ยนะคะใครที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ คนรักอาจจะมีเกณฑ์คุยใครใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ มีใครใหม่ๆที่อายุน้อยเข้ามาพัวพันกับคนรักของคุณทำให้ความสัมพันธ์คุณกับเขาค่อนข้างจะนิ่งและค่อนข้างจะมีปัญหากันนะคะแต่ยังไม่ถึงขั้นว่าเลิกกันกรณีคุณมาก่อนนะคะอาจารย์มองว่าเขาอ่ะน่าจะมีใครเข้ามาใหม่ๆอาจจะเป็น คนในที่ทำงานอาจจะเป็นเพื่อนเขาหรือลูกน้องบริวารเขาเข้ามาทำให้ทำลายความสัมพันธ์ของพวกคุณอยู่ตอนนี้แต่ก็ยังมีเกณฑ์ที่จะ กลับมาปรับความเข้าใจกันอยู่นะอย่างน้อย3ถ้วยก็ไม่ได้แปลว่าเลิกเนาะถ้าเป็น9ดาบขึ้นไปอยู่ตำแหน่งตัวตนของคุณจะหนักกว่านี้พอเป็น3ถ้วยอยู่ ยังขยายด้วยไพ่ราชาดาบอยู่แปลว่าคุณยังมีความมั่นอกมั่นใจในการที่จะ เหมือนช่วงชิงคนรักกลับมาได้อะอาจารย์มองเป็นอย่างนั้นนะคะสำหรับคนที่มีความรักที่มีปัญหาอยู่แบบนี้นะคะ ก็ยังมีเกณฑ์ที่จะดีขึ้นหรือใครที่เป็นครอบครัวกันแล้วมีลูกมีอะไร ก็แน่นอนนะคะลูกย่อมเป็นสายสัมพันธ์ที่ดีที่จะทำให้ความรักของพวกคุณกลับมาอีกครั้งแต่ใครแค่เป็นคนรักกันอยู่ก็ยังไม่ถึงขั้นว่าเลิกกันขาดไปซะทีเดียวเนาะ ก็ยังมีเกณฑ์กลับมาอยู่นะคะแต่แค่มันเป็นช่วงของวาระกรรมที่คุณจะเหนื่อยอกเหนื่อยใจกินไม่ได้นอนไม่หลับในช่วงตั้งแต่1กรกฎาคมถึง15กรกฎาคม64อยู่บ้างนะคะสำหรับบางท่านนะก็ไม่ได้ว่าแต่ทุกท่านที่มีปัญหานะคะแต่ให้ เขาเรียกว่าใช้สติแล้วก็ ให้เขาเรียกว่าเชื่อมั่นตัวเองนั่นแหละเชื่อมั่นในความดีของตัวเองด้วยทุกอย่างมันจะคลี่คลายได้นะคะ ในตำแหน่งการเงินขึ้นราชาดาบเนี่ยอาจารย์มองคุณมีความสามารถในการ หาเงินหารายได้อยู่นะคะเพราะไพ่เหรียญใน ตำแหน่งสุภะก็เป็นราชินีเหรียญอยู่และมีไพ่เมเจอร์ใหญ่ๆคือ The Sun ขึ้นในตำแหน่งบุตตะเนี่ยคือการลงทุนด้วยนะคะชาววันอังคารอาจจะมีเกณฑ์ลงทุนทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนอกจากมีงานประจำอยู่แล้วคำว่า Devil มีเรื่องรับผิดชอบเยอะแยะอยู่แล้วแหละแต่คนวันอังคารจะค่อนข้างบ้าพลังและขยันเนาะมีไพ่ขยายในตำแหน่งการเงินการหารายได้ในตำแหน่งกระดุมพระเป็นราชาดาบแปลว่าคุณนะต่อให้รวยก็ทำงานอยู่ตลอดนั่นแหละนะคะเป็นคนคิดตลอดว่าเฮ้ยจะสร้าง อะไรขึ้นเพิ่มเติมจากสิ่งที่เป็นอยู่จะหาเงินหาผลประโยชน์แบบไหนเนี่ยจะคิดอยู่ตลอดเวลา บางคนก็เล่นหุ้นก็มีนะตำแหน่ง8เหรียญขยายที่ตำแหน่งบุตตาเป็นเดอะซันอาจารย์มองก็มีรายได้จากการเล่นหุ้นด้วยหรือขายของออนไลน์ก็ได้นะคะเนี่ยมีเกณฑ์ทำอะไรที่มันมากกว่างานประจำคือทำงานไม่ต่ำกว่า2อย่างอยู่แล้วในดวง มีการลงทุนบางคนอาจจะขายอาหารการกินเกิดขึ้นนะขายน้ำขายเครื่องดื่มอะไรก็ว่าไปเนี่ยขายเสื้อผ้า ก็ยังมีเกณฑ์ที่จะทำอย่างนั้นได้ด้วยสำหรับคนวันอังคารปักนี้ ในเรื่องงานต่อให้ตำแหน่งกรรมะคุณจะเป็นดีวิลนะมันก็แปลว่าคุณเป็นคนที่บ้าพลังเหมือนอาจารย์พูดนั่นแหละคือเป็นคนที่แบบคำว่าดีวิลเนี่ยคือเป็นคนที่มีความ ปรารถนาอย่างแรงกล้านะในสิ่งที่ตัวเองอยากทำเนี่ยมั่นใจในตัวเองเสมอว่าฉันต้องทำได้ผมต้องทำได้อะไรประมาณนี้ ซึ่งแรงบันดาลใจตัวนี้ของคุณแรงกระตุ้นภายในความหมายคำว่าดีวิลเนี่ยมันมากแล้วมันทำให้เกิดความสำเร็จได้ไงนะคะ ส่วนใครที่ ว่างงานอยู่นะคะอาจารย์มองคุณจะได้งานทำในปักนี้แหละนะคะไพ่สตาร์แปลว่าว่างงานได้เพราะมันขยายไปถึงตัวตนคุณเนาะตำแหน่งกัมมาเป็น Devil แปลว่าเครียดอยู่ก็มีบางท่านเฮ้ยจะได้งานไหมโน่นนี่นั่น ช่วงสถานการณ์แบบ บ้านเมืองเป็นแบบนี้ ด้วยภาวะโควิดเนี่ยแหละแต่อาจารย์มองใครว่างงานยังมีโอกาสได้งานที่คุณมี ประสบการณ์นะไม่ใช่งานใหม่แบบ ฉีกแนวการทำงานก็ไม่ใช่มันเป็นงานที่คุณมีความรู้อยู่แล้วแหละนะคุณก็จะได้งานแบบนั้นหางานได้เลยค่ะได้งานแน่นอนเนาะเพราะตำแหน่งบุตตะคือการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆและเป็นเดอะซันและใครคิดไปสอบงานราชการนี่ก็ถือว่าติดด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับครูบาอาจารย์ก็ได้หรือราชการในแนวการปกครองก็ได้นะคะก็ถือว่าได้นะคะสำหรับคนวันอังคารในปักนี้นะคุณได้งานเกี่ยวข้องกับงานราชการดีรัฐวิสาหกิจก็ได้หรืองานที่เกี่ยวข้องกับการไฟฟ้าก็ได้ นะเกี่ยวข้องกับพลังงานถือว่าดีค่ะนะคะในตำแหน่งที่อยู่อาศัยดีมากเลยนะพันธุบ้านอยู่ใกล้แหล่งน้ำยิ่งดีเลยค่ะนะคะบ้านฮวงจุ้ยดีทำให้อยู่เย็นเป็นสุขการเงินก็ไหลเข้ามาตลอด ใครที่แต่งงานนานแล้วมีเกณฑ์มีบุตรได้นะคะใครที่ยังไม่มีบุตรสักทีได้ข่าวดีมีบุตรหรือใครมีบุตรอยู่แล้วบุตรคุณจะนำโชคลาภบุตรคุณจะมีชื่อเสียงสอบแข่งขันอะไรก็ได้หรือเขาทำงานเขามีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ถูกโปรโมทจากบริษัทได้อย่างแน่นอนนะถือว่าดีมากค่ะนะคะใครโสดก็มีเกณฑ์เจอความรักดีๆเข้ามาเป็นคู่สร้างคู่สมกันได้นะ เป็นคนรักทางไกลเป็นคนที่แบบ perfect มากๆหน้าตาดีหล่อเหลาหรือหน้าตาสะสวยก็ได้คนโสดมีเกณฑ์เจอคู่ที่ถูกใจได้ในปักนี้นะคะ แล้วก็นะคะ ในตำแหน่ง อริเนี่ยเป็นไพ่แปดเหรียญที่จริงไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีอาจารย์มองถ้ามองในแง่ของอริ แปดเหรียญแปลว่าคุณอาจจะต้องดูเรื่องของเวลาพักผ่อนหน่อยคือไอ้ไพ่ใบนี้เป็นคนบ้างานไงคะเป็นคนทำงานหามรุ่งหามค่ำเป็นคนเชื่อมั่นตัวเองเพราะฉะนั้นพอเป็นอยู่ตำแหน่งปัญหาอาจจะแปลว่าต้องรู้จักแบ่งเวลาให้ตัวเองบ้างอาจจะเครียดนอนไม่หลับได้เพราะงานเยอะก็ได้นะคะ อาจารย์มองประมาณนั้นนะไม่ได้แปลว่ามีปัญหาในเรื่องสุขภาพอะไรที่ร้ายแรง แค่อาจจะเครียดเพราะนอนไม่หลับเพราะว่าคิดสร้างสรรค์ผลงานตัวเองอยู่ตลอดเวลาก็ได้นะคะ ส่วนในตำแหน่ง สุภาพผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนนะคะ ให้การ support ดูแลอยู่ก็ไม่เป็นไรค่ะนะคะถึงแม้จะมีปัญหาเรื่องงานที่จะต้องแก้ไขบ้างในตำแหน่ง Devil ใช่ไหมถ้าใครที่ทำงานแต่ก็จะมีเรื่องของยุ่งยากมาทำให้คุณปวดหัวอยู่บ้าง แต่คุณยังได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีอยู่นะคะในตำแหน่งลาภะโชคลาภเนี่ยอาจจะได้ลาภจากความฝันหรือเลขทะเบียนรถก็ได้นะ ในเรื่องของโชคลาภเป็นไพ่เจ็ดถ้วยขึ้นนะคะ ลาภเข้ามาหลายช่องทางก็ได้นะคะ มีคนช่วยเหลือเกื้อกูลเป็นอย่างดีไพ่ตำแหน่ง Chariot เป็นตำแหน่งสรุปเนาะแปลว่า 1 อาจจะมีเกณฑ์เดินทางไกล มีเกณฑ์ซื้อรถก็ได้นะคะ หรือความขยันนี่แหละทำให้ชาวอังคารประสบความสำเร็จชัยชนะเป็นของคุณอย่างแน่นอนเทพเอเลสขึ้นมานะคะ ในตำแหน่งสรุปซะด้วยถือว่าดีมากๆค่ะ โอเคนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ